ทุกคำพูดคือคาถา เพราะ คำพูดที่เราพูดออกมาเกิดจาก สมองหรือความคิดของเรา ฉะนั้นเวลาที่เราพูดอะไรเป็นจริง นั่นคือ นะคะ เราได้คิดแล้ว และพอเราพูดออกมา สิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้น ถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดี เราจึงต้องระวัง ถ้าเป็นเรื่องดีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆ ถูกไหม แต่ถ้า คำพูดนั้นเราพูดออกมาแล้ว กลายเป็นเรื่องที่เราไม่ปรารถนา เราจึงต้องระวังคำพูดทุกคำพูดค่ะ ถ้าเราต้องการมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม มีความมั่งคั่ง มีความสุข จงระวังคำพูด เพราะคำพูดมาจากความคิดของเราค่ะทุกคน ฉะนั้นสิ่งที่เราฝึกได้ก็คือ ก่อนที่จะพูดออกมา คิดก่อน นับก่อน 1 ถึง 10 ก็ได้ค่ะทุกคน ก่อนที่จะพูดออกมานะ พอมันคิดแล้ว ถ้าเราคิดไม่เกิน 17 วินาที ไม่เป็นไรนะทุกคน เรายังเอามันอยู่ค่ะทุกคน กฎ 17 วินาทีของอับราฮัมฮิกใช้ได้เสมอ ฉะนั้นถ้าเราคิดไม่ถึง 17 วินาที ถือว่า คำพูดที่เรากำลังจะพูดนั้น ความคิดนั้นยังไม่เกิดขึ้น แต่อย่าให้เกิน 17 วินาทีค่ะ